โดยกล่าวสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ โดยมาพบพ่อน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องเนาะพบพ่อมื้อนี้กะยังอยู่บ้านสายบุญพี่น้องเอ้ยโดยมากับผู้วงเนาะแต่ว่าเพิ่นนั่งอยู่เที่ยงพู้นแหละโดยน้องราตรีก็เลยมาเฮือนไอ้ตุ๊กพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ได้ไปไสบ่ปีใหม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าแต่ละคนก็บ่ได้ค่อยไปเนาะมีแต่อยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยโดย เดี๋ยวก็สิเข้าไปหาไอ้ตุ๊กเลยพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะบรรยากาศก็ป้อแดดแห้งเลย โดยพี่น้อง ฮ้อนอ้าวแห้งเลยมื้อนี้ เบิ่ง อึบ โอ้ <coughs> อ่ะสบายดีเด้อตุ๊กเด้อ
โอ้ยสบายดีมาไปเที่ยวปีใหม่ป่ะมี
บ่ได้ไปหลินคือแต่งตัวอันมัดผมจอกค่ะแค่
ง่าย โอ้ยไปแต่วานนี่
เพราะว่ามื้อนี้ยังบ่ได้แก้
เมื่อยแห้งวานไปลิ้นไปนั่นแหละก็
เอาไปหลินอยู่ไสตุ๊กวานนี้
ไปลิ้นอยู่ละพกกูได้
อืม
คนเป็นเรียก้เลย
โอ เฮ็ดหยังกินอันนี้บ่เบิ่งดู
หนึ่งเขา มื้อเช้านี่เป็นอุ่นข้าวเย็น
อ๋อ บ่
เลยมันพอกินก็เลยหนึ่งอยากดีมาเพิ่นอยากนะ
ข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวฮ้อนๆ
อ๋อกะที่หนึ่งแรงเลยผัดกันน้องๆเพิ่นอยากประเภทนี้เด้
อืม ว่านี่ไปหลินอยู่แล้วโคกบ่วานนี้
ไปซอยเรียกเพิ่นแน่
อืมโดย โอ้
หาไปหันได้นี่ลังจะเถื่อจะบวงซอยเพิ่นสิผูกแขนเด้
อ๋อผูกแขนปีใหม่นี่บ่อืม
ปีใหม่ เลยไปซอยเวียกเพิ่นก็
โดย เฮาก็บ่ได้ไปคือกันน่ะนี่เวียนแถวนี้เลย <laughs> มันร้อนแฮงบ่ไหว
มันฮ้อนบ่ไหวอันนี้เลย
บรรยากาศแบบ
มันอ้าวแดดแฮง
อ้าวอ้าวเนาะ อืมก็แห่ก็ยังบ่
มันเป็นใหม่เหรอ
หลายเนาะองค์นี้พู
แหน่ จับแดดจับลมเลย
สมาคักแค่ กำลังเกิดใหม่เนาะพี่น้องเอ้ย
กกนาที่กำลังเป็นดอกมันเป็นไง
อืม
กำลังเป็นหมามันเป็นสองสามสั่งเลย
มีแต่ผักแนวกินได้เบิดเลย
ดอกไม้เนี่ย
อืม
ดอกไม้
ดอกอันดาวเฮืองเนาะมึงเนี่ยเหลืองามเลย
ปิดให้เขาเช้าเนี่ย
น้องเพิ่นซื้อบ่
ได้โลหนึ่ง
อืมโอ้ย
พอเก็บอยู่เรื่อยๆมันบ่ทัน
มีแต่ดอกดาวเฮืองดอกอันใหญ่ๆนี่เนาะ ไปใส่อันคาราเบงงามแหละ
เป็นเหตุเขาขอควร
โอ้แปลนแห่งเรียนนี่เสียหยา
เชียร์แล้วก็ปลูก
เจ้าเป็นคนหวานเองเนี่ยตุก
เชียร์แล้วก็ปลูกใส่น้ำ
เรียนคักอันนี้เนาะ
ปลูกอันนี้ใส่น้ำ
เพิ่นซื้อเป็นโลบ่โลเท่าใดนะ
เป็นโลโล35,000ดอกเลย
อ๋อโล35พู้
แม่นโล35,000เดือน
อืมโดย ดอกดาวเฮืองใหญ่เนาะ
10โล
อืม
ไปเก็บหลายเทื่อเลยมันบ่ได้หลายได้เทื่อละโลโลป้ายนะ
โดย อืมเพราะว่ามันก็เกิดบ่ทันกันเนาะ
แม่นมัน คือจังซี่เลยมันเอาตัวนี้บางเทื่อมันบานหมดตัวนี้ถ้าก็ออก มันบ่เสมอกันเนี่ย
โดย เฮาก็ปลูกไปทีละหน่อยแล้วเนาะพอได้ขาย
ได้ส่ำได้กะ ดีกว่าบ่นั้น
พอใส่ได้ใส่น้ำมันรถเนาะให้ลูกไปโรงเรียนนำ
มันจะเป็นเป็นมา ค่าน้ำค่าไฟเด้
อืมโดย
ก็ค่าไฟก็บ่แพงดอก30 ปลายพัน
เพราะว่ามันก็เฮาบ่ได้ใส่นั่งหยังเนาะแต่ละเทื่อก็
เพราะว่ามันจะได้น้ำกับไต่ดอกไฟกับบางเทื่อเขาไต่ก็คือเขาไต่ดอกเดียวเลย
บ่
ไต่แต่ ดอกของน้ำ
เอาผัวเจ้าก็ไปเฮ็ดเวียกบ่ปีใหม่นี่กะ
เพิ่นไปเฮ็ดอะไรเพราะว่าเขาผูกแขนอยู่บนเฮือนเพิ่นอยู่เฮือน
โอ้ไปซอยอันที่จะเว้านะบ่
แม่นไปวานก็ไปมื้อนี้เพิ่นก็ไป
อืม โดย เจ้าอยู่เฮือนมื้อนี้เนาะ <laughs> บ่ได้ไป
เมื่อย
เมื่อย
หมดมือวานนี่
อืม
ไปเวียกเพิ่น
ไปซอยเพิ่นเนาะก็เมื่อยนะ
ล้างถ้วยล้างบ่วง จะโต๊ะจะตั้งล้างถ้วยล้างบ่วงก็บ่ได้ซอยละลาดอกเพิ่นก็เอามันกินในกินใน
โดย
ไปเฮ็ดเวียกเพิ่นก็ได้เพิ่นก็บ่ได้ว่าจังว่า
เงียบเหงาเลยมื้อนี้เนาะคิดว่ามาแล้วเพิ่นสิเปิดเพลงว่ะ
ตึมๆอยู่วะ
<laughs> เออสิมาเต้นนำดอกจักหน่อยหนึ่ง
มันฮ้อนมันเอา
<laughs> มันฮ้อนเนาะ
แม่ฮ้อนเบิ่งลายแบบแดดกับบ่แดด
อัน นำผักนางตู่นี่ก็งามงามพี่น้องมึงเนี่ย
แม่นอยู่หาทาง
เขียวงามเลยเขาอยากดมเบิ่งแล้วแหละ
อีตูลาวค่ะได้
แกงเฮ็ดเอิ้นเอตุก
ยังเฮ็ดจักเฮ็ดได้บ่แก
เฮ็ดขาวในตลาด
เฮ็ดขาวให้ถึงบ่
เฮ็ดผึ่งก็มีบ่จักเนาะ
อยู่หันเฮงลายดอกไฟตู
ว้าหอมแท้
ไฟตูเขาอึ
เฮามีแนวใส่เด้อสิเอามาเอานำ
มาเอาโลดไม่ต้องเด้เฮงลายค่ะ
แกงเฮ็ดเนาะเฮ็ดขาวเฮ็ดปวกพวกนี้แซ่บ เอาหน่อไม้หยังเนี่ยตุก
ต้มน้อยต้มห้าเลย
เอาคือเป็นสีนี่
มัน มันไม่สักคำเลย ไม่สักคำเลยมันนั่นเลย
โดย
โอ้บักเสือคน
ทางนี้ก็มีดอกไม้เพิ่นเนาะมีทุกบ่องเลย
ลงมาก็มาอึ
โดย
ไปเล่นแดดหอนแหง
อากาศก็แดดคักแดดแน่นี่
หลับเขาเลยสบายดีเพิ่นสบายดี
สบายดีเด้อน้องโชคเด้อ หนึ่งข่าว
แล้วกินน้ำภูเขาลูก
ไหนก็ได้กินแหละ
จิกแล้วเดี๋ยวมันหลับ
<laughs> นี่ น้องน้ำฝนกับพี่น้องเลย นี่จะเป็นต้นมะเขือแล้วก็อิหยังมะเขือใหญ่นี่เนาะมะเขือหวาน
มะเขือมะแข้งก็มี
โอ้ผักนางตู่นี่เกิดงามเลยเนาะเขียวเลย
ก็ งามดีเลยพี่ตูน
นี่ เอามาปลูก
ผัดยามพ้นผัดบัวนั่นไปได้มันจะเปื่อย
เมียน บ่ ยามฝนแล้วก็ใส่แกงเห็ดไอ้ตู้เอ้ย
มันเปื่อย ปลูกที่มันทางจะเปื่อยยามพ้นค่ะคือคนลายกับบัวใดมันเปื่อย
เลย
ตะโกนคือกัน
แม่นแล้วมันอันนั้นเนาะ
ยามแรงพวกนี้ดอกไม้คือกันแต่ยามพ้นแล้วเปื่อย
มันเป็นน้ำอันนั้นมันบ่
กูลงเป็นน้ำมันน้ำนะพูด
แบบ แบบว่าถ้าฝนตกแล้วมันตกบ่แห้งหั้นนะ
เป็นน้ำแบบพระดอกไม้ปลูกกันวางยามพ้นมันเป็นว่าสิบุมีเลย
โดย
มีแต่หญ้าขึ้น อันนี้
<laughs> พักโรงเรียนบ่เด็กน้อยเพิ่นนี่
เป็นผัก ปีใหม่
โดย จนฮอดวันที่20ปลายพู้นบ่จักเนาะ
ชาวปลาย มาดิ่งเข้ามานะ
20ปลายจังได้ไปใหม่ <laughs> พอสิเขาคิดว่าสิได้กินแกงหน่อไม้ใช่ดอก <laughs> หน่อไม้อันเต็มเต็มซาม
เอาไว้แต่ว่ามีผู้กินทางอะไร
อืม
เอามก
มันเนี่ยมาใส่ตุกมัน
มันต้นโอ้ยเขาใหาย
อืม
เขาเห็นน้องๆคนหลายคนแล้วเขาใหาย
มกใส่อันนี้นี่แซ่บไปแล้วนี่
จะบนผู้มักนั่นแหละ มกใครแล้วบ่อนประกัดเผาถิ่มจะก็เงินมันไง
<laughs> พ่อแล้วติเขา
ระวังเด้อ
ข้าวเหนียวห่อนๆซ้ำ กินกับมกหน่อไม้ได้ส่งสิแซ่บ
เออได้ปิ้งให้
กำลังปิ้งอีล่ะเออ
อันนี้พ่อเว่าอะไรเนี่ยกะ
ใหญ่เลยบ่ได้เห็นโดน
อันเด้อันเด้บดจักเปียกจะเปื้อนเลย
เห็นเอื้อยก็กอดเอื้อยเลย <laughs> สิกินมันบ่
ปิ้งให้เท่าไหร่
กินหมดดอกลูก กินหมดดอก
อืม หนึ่งข้าวยำสวยๆ
มกปลาเนี่ยกะ
อืมมกปลายังไงตุก
ปลาแม่ดัน แม่คงมันแม่หลาเพิ่นเอามาแต่บ้านเพิ่นเอามาใหายปลาโคปลานิน
อ๋อที่ตัวมึงเนี่ย
ตอนมึงใหญ่ได้ปลาให้พู
พี่น้องเอ้ยคือมาเป็นตาอันนั้นแท้จับแลนได้นี่ <laughs>
ปลาคอปลานิน ปลาคอปลานินปลาบู
ปลาขอตัวใหญ่ๆเลย
เพิ่นเอาให้
อาหาร อันนี้ใส่จะมกใส่นั่นอยู่บ่ ใบอันนั้นนะ
โอ้สิใครไว้อีตู่เลย
อ๋อผักอีตูหั่นแหละ
ไปตู่หลายกว่า
แซ่บได้นะ
เจมติปีค่ะ
ใบเห็ด น้องๆเพิ่น
ถ้ากินกับข้าว สิมกอีกบ่หรือว่าจั่งใด
ใส่ถ้วยให้ทุกคนแหละ
อ๋อคิดว่าสิอุ่น
อุ่นแล้ว
โดย
พอแม่หลาเพิ่นเอามาให้พ่อแม่เฒ่าเพิ่นเมื่อบ้านเด้
อ๋อ โดย
เลยมา
เพิ่นก็ให้เฮาคือกันได้ ปลาอันนี้นะ
ปลาโคปลาบูปลานิน
แม่น มกปลาบูปลาขอพี่น้อง
เอาเพิ่นเอามาแต่บ้าน
อาหารเที่ยงของเอื้อยตุ๊ก
น้ำมันน่ะ
<laughs> ยังบ่สุกนะมันหากันลน
เอามาตกประเทศนี้มันก็ใหม่เลยลูกเอ้ย มันใหม่กว่าชุบเห็นเลยนะ
สิกินมกมัน
คุณสร้างกับพักกันมกเลย
โดย
มกกับตะวันซุกใหม่ถิ่มมืด
ทางบ้านเพิ่นคือมีปลาเนาะยามนี้เนาะ
ใหม่ มันเพนดูดน้องบ่ยามแรง
อืมอาจจะถูก
มันเพนดูดนั่นแหละ
ใหญ่ๆมันถึกน้ำ
สะดุ้งบ่จัง
บ่ดูดสิดูดน้องเพราะว่ามันอยู่บ้านนอกเด้
อ๋อ โดย
แต่นอกแกไปดูดน้องอยู่ยังเลย
ปลาตัวใหญ่ๆเลย
เอ้ย
แซ่บๆเลยแล้วนี่ <laughs> เด็กน้อยเพิ่นกำลังจากเนาะ
น้องๆมัน ดิ้น แต่ว่าเคยไปกินนั่นเพชรไปกินบ่ได้
อ้าว
ว่าให้ใหม่ในของพ่อบ้าไปค่ะ
จะมกบ่ได้ใช้เพชรเบอร์ตุก
บ่ไปกินบ่ได้
อืม โดย
จะด้วย
จับก่อน
ขอไปช่วยก่อน
ไปสวยก่อน
ว้า
<laughs>
แก
สุกแล้วบ่น้องโชคมันนะ
เอ้ย
ไม่จะใช้มันทุกข์กับตัวใหม่
เจ้าคือบ่ค้างอยู่เทิงมันจังมันนั้นมันจังสุกไวนะ จังได หึ กอดเอื้อยอยู่อันนี้ <laughs> ระวังล่มใส่ไพ่ได้หลายเด้อ เพื่อนเพิ่นให้หน่อย โอ้เฮาคิดว่าเสียงหยังเสียงหยังเสียงพัดลมบ่
พัดลม
ดังตาดตาดอยู่
คือว่าเสียงยนต์
<laughs> ทำเสียงยนต์ดิ
ฮะ นี่ก็ อ้าว
เพิ่นช่วยข่าวพี่น้องไอ้หนึ่งข่าวยำสวยๆเนาะ
ฮะ
บรรยากาศมันนี่ก็ฮ้อนฮ้อนเนาะมาก็เลยแวะมาหาเอื้อยตุ๊กเพิ่นพี่น้องเอ้ย พอดีเจอเอื้อยเพิ่นนึ่งข้าว เพิ่นนึ่งอยู่ในเฮือนนี่แหละเนาะนึ่งในนอกนี่ น้องโศกเพิ่นมกมัน เห็นยังแอน้อย เห็นยัง <laughs> มันต้น หืมเป็นหยังพวกในอันนี้พี่น้องเอ้ยเที่ยวกันเที่ยวมากอดแต่ขา <laughs> กินฮอดเอื้อยบ่หืม กินฮอดอยู่บ่ น้องน้ำฝน
ขี่ผู้แสบผู้สาวไปเที่ยวสงกรานต์วะ
โอ้ยผู้แสบผู้สาวกับบ่ได้ไปเลยนะเลย มันฮ้อนเด้อตุกมันแดดไปสิไปแนวใด
สาวกับไปเที่ยวสงกรานต์แต่ว่าปีใหม่ปีหนึ่งมีทีหนึ่งเว้ย
แต่เก่าจะเป็นสาวไปอยู่บ่
กับบ่ค่อยได้ไปดอกตีแห้งกระเต็ก
เพิ่นบอกให้เฮาไปเนาะถามเจ้าก่อนแล้วสิไปอยู่บ่
ตีแห้งกระเต็กอีสันก็บ่มีจักสิไปได้ได้
ยันว่าเป็นหลินคือกัน
บ่ดอก
คือเดี๋ยวนี้แหละนี่
ขันไป
มันฮ้อนมันอ้าวอะตุกเอ้ย
ก็มีแต่ไปส่งพระ ไปส่งพระแล้วก็ยา
ไปส่งพระแล้วก็มาเนาะ
แม่นนี่ก็ไปบัดยังสิไปบัดธาตุอยู่ไปส่งพระ
เอาเจ้ายังบ่ได้ไปบ่
ยังมื้ออื่นบ่ได้ไป
อ๋อมื้ออื่นก็ได้ไปพาลูกไปดิ
โอ้ my god เพิ่นน่ะบ่แล้วไปขี่รถ ขี่รถจักร
ขี่อันทะลุนั่นแหล้วเนาะ
ไปคุมื้อนี่ค่ะไปขี่รถ
เพิ่นลงดิซะ
โอ้ยเออตู้แม่
ไข่ดอกไก่อยู่
ไก่เอ้ยมันแดดฮ้อนอ้าวดิ
ขี่ซาเล้งไปรถไอ้ตัวเอ้ย
สเล่งโคตรออกเลย
บ่
ว่าสเล่งอ่ะ
อ๋อขี่รถจักรแล้วบัดนี้
มันอันนั้น มันเป็นไปยากให้กระติก
ไปยากมายากเนาะ
แม่นมัน กับหนึ่งไม้กับขี่มัน ย่านก็ไปดันพอมันเกาะมันเนี่ยเลย
แม่นแม่น
มันหลีกยางมันหลีกวิดแบบคือเป็นรถไล่กะ
มันบ่คือรถอันจักรเฮาได้เนาะ เวลาขี่แล้วมันยาก
มันโค้งแบบขี่ไปนั่น มันจะบอกรถแบบเงียงนะ
โดย
มันกับมันเปื้องมันนิ้วมันแน่พอมันนิ้วมันฮะ
อืม
มันโคตร ขาดตลอด
มีแต่ว่าไปเวียกกับเจ้าไปส่งผัวเจ้าแล้วเนาะ
เอาไปเลย เขาเบียกเบียกลายเขา
ไอ้ตุ๊บ่มีไผโหดให้โหดเองเลย
อุ้ยโหดให้โหดเองเลย
อาบน้ำเองเลยพี่น้องทางนี้
อาบเองเลยรถ ตาตารถเปิดขึ้นมาเย็นหนึ่งเลย
<laughs> น้ำบ่อึดเนาะสำสิโหดแหละ
ผมเอาปากกองตากแดดนั่นแหละปากกองยังหมด หมดลาย
โดย
หมดแดงไฟคือ
สุกอยู่บ่เบิ่งดูมันนะ
บ่ส่งคาไปเลยนี่ปาน
กัดกินได้เฉยเลยนะ
มันอ่อนมันนั่น มันบริสุกแต่แนวนะฮะ มันน่ะเผาซื่อ
หนึ่งเอ้ยตุกเอ้ยหนึ่งได้คือกัน
มันเผาซื่อแหละนะฮะมันสุกจังเว้ย
มันเผา
มันเผาดับปืน
<laughs>
มันก็หาซื้อเลยเห็นลวกเอาซื้อนะฮะ
กินดิบก็ได้เลยเห็นเพิ่นกินดิบก็ได้แม่น
ไฟมันดู ตำสมุนแดงเสร็จเลย
เอาผ้ายังใส่จะตากนี่หมดตึกบ่
หมดแดงไฟ
อ๋อ
เอาออกมาตากแมงไหม้มันตกลงใส่แล้วแดงไฟมันจะเข่าเลย
เอามาตากไว้หมองแดดนี่แหละ
กองมันห่อนมันออกเลย หมดลาย
อากาศพ่อพี่น้องร้อนคักอะไร
เอาแห้งเลย
บ่ไหว
เปิดพัดลมให้ห่อน
ยามนี้ก็ผักอันนี้ก็มีเนาะผักอันยังก็ลืมไปขมๆหั่นนะ
นะ
แม่นๆ
ผักสไลด์
แม่น
เป็นป่าเลย
มาแกงใส่เห็ดเผิ่งก็แซ่บเนาะ
มันแห้งเป็นป่าแล้วหมาก็มีอยู่เลย
บ่
นี่
เห็นเขาเจ้ากินเป็นตาแซ่บให้ได้
กินอย่างกับปันนะเขามา
คิดว่าเอ้ยตุ๊กไปหลิ้นแล้วว่าสิเงียบๆว่ะ
ไม่ได้ไป
<laughs> โดย ว่ามีแต่
เงียบเลยอื่นๆอยู่กับน้องๆคนนี้
อัน
ไปพัดยางตากแดด
เฮาน่ะคิดว่าเฮือนเพิ่นนี่แหละสิเปิดเพลงเพราะเพิ่นเคยเปิดหั้นนะว่าคือเพิ่นคือบ่เคยหลิ้นเนาะ
เออผลโอ้ยผลกินกลางคืนมือก่อนเด้
บ่
กินดึก ให้กินก่อนแล้ว
โอ้ย ช่วงนี้ไปไสยาก
ช่วงนี้มันอันนั้น
ถ้าว่าทางคนซิมนี่แฮ่งคัก แบบเด็กน้อยลักอันรดน้ำหั้นนะ เจ้าไปนี่บ่รอด
ฮดบ่ได้ว่าฮดซื่อๆดึกเขาดึกแบบเห็ดเป็นธงใส่
แม่น เป็นสีเป็นหยังหั้นนะ
แก่งแห้ง เนี่ย
เฮาลดยาเนาะ
แก่งจะตบแล้วก็แค้นมันคือเขาเห็ดนะเขาบ่ได้ว่าแม่น
ถ้ามันถูกล้างเฮาหั้นนะ
แบบว่าฮดเออหันศาสตร์ใส่ฮดดีๆกับมันนั่น
แบบเพิ่นบ่ได้คอเด้อเนาะคือหมายความว่าเนาะ
บางเทื่อเขาขี่อันนั้นไว้ในแห้ง
ไปแล้ว
ดึกสลด
เฮาน่ะย้านแต่ว่ารถล้มบางทีน้ำหลายเนาะ
ได้ละลบและเวลานั้น
ไปพ่นซิมนี่บ่รอดเด็กน้อยหลายถ้าว่ายามเช้ายามเที่ยงๆร้อนๆนี่ปะ เพิ่นอันลัดรดน้ำเนาะ
เต็ม เพราะว่าเขาคนบริปรินทางอื่นในจังหน่อยแถวนี้บรินแถวบ้านเขาเองพุทธแถวทางเอง
โดย <laughs> ปีใหม่นี่ก็บ่ค่อยมีคนเลยวัดนี่นะ เฮาไปวานนี่ก็บ่ค่อยคนบ่หลายหั้นนะ
วัดประธานนี่
บ่ค่อยมีเป็นนำหยังร้อนบ่
มันฮ้อนมันชีแรงๆมาจากกันชีแรงๆบ่แดดอ่อนๆนี่นะเพิ่นมานะ
เจ้าไปอยู่บ่วานนี่
ไป
พาน้องย่างลิ้นเบิ่ง
จนดึกจนนั่นน่ะ6 โมง 7 โมงไปจังมานะ
หยอกกันกับหมู่แล้วเนาะมีหมู่ซ้ำติ
หมู่นักเรียน
ติด
นี่ยังอยากไปแม่บ่ให้ไปมันแดด
โดย
มันแห้งฮ้อนแดดมันแดดแห้งเลย
อากาศร้อนซ้ำเนาะบ่ไหวดอกอันนี้
มันฮ้อนบ่ไหว
มานี่ก็บ่ฮู้จักทางไปเลย ตอนแรกว่าสิพากันไปอันสวนดินว่ะ
สวัสดีนี่ค่ะ
มันฮ้อนบ่ไหวดินอยู่เฮือนเพิ่นหั้นแหละอันสวนดินเขาห้องเฮือนหั้นนะ
เพื่อนใช่แหละ
แม่น อากาศร้อนแห้งเลยบ่ไหวว่ะมื้อหน้าก่อน
นาทีผักสุกาเป็นยังเสียดเวียกอยู่ว่ะ
พักสงกรานต์ก็สิว่าจั่งใดเราบ่ไปหลิ้นเนาะบ่ได้ไปหลิ้นแล้วก็คิดว่าหาแนวเฮ็ดแล้วบัดนี้
แล้วมันแดดนี่มันบ่ได้ดอก
แม่นมันร้อน
สีแดงๆ
มานี่ก็สิพากันออกเมื่อแล้วบัดนี้พี่น้อยเนาะ
มากันอันนั้นผู้มัน
ไปตุกกินข้าวแล้วบ่นี่สิกินแล้วบ่สวยแล้วได้เนาะ
ยังเพิ่นยังบ่อยากดอกแต่ว่าเพิ่นกินมันกินเฮ็ดกระเต็กเพิ่นบ่อยากบ่แล้วเพิ่นไปหากินเอง
ยังบ่อยากบ่ คิดว่าสิกินข้าวเที่ยงแล้ว
แม่บ่ายโมงบ่แล้ว
กินข้าวสวยเนาะจ้ะเนาะ
บ่ได้ตอนเช้านี่กินวัง9 โมงสองเทื่อกินแหละ
โดย <laughs> อ่ะพี่น้อย
กินกับเป็นต้มหน่อไม้ ตำแจ่วแล้วก็ต้มหน่อไม้ต้มนั่นแหละ
นี่ก็สิกลับก่อนเนาะบ่ไหวแล้วร้อนเลย
อ้าว
<laughs> โดย
มึงเหือมึงหนามันจะแดง
เหือออกหมดเลยแดงหมดเลยหน้าดำเลยนะว่าหน้าแดง
ตากแต่แดดแล้วเนาะ
โดย
กินนั่นแหละ
กลับก่อนบัดนี้ตุกเลยเนาะสบายดีปีใหม่
โดยสบายดีคือกันนั่นแหละน้องนาตีกับปีใหม่ก็อายุดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงกันแหละเนาะปีใหม่
<laughs> สบายดีปีใหม่ โดย คือกันนะเนาะ
ให้เจริญในหน้าที่การงานได้น้องนาตี
โดยตุกก็คือกันเด้อ
โดย
น้องเอ้ยอากาศฮ้อนอีหลีมื้อนี้บ่ไหวเนาะ
ปีใหม่เนาะ
เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เด็ดพอได้ว่า
บ้านสายบุญเงียบเหงาอยู่ได้พี่น้องเอ้ยบ่มีไผเปิดเพลง
ขนาดพวกใหม่ยังหยุบ ขนาดพวกใหม่ยังหยุบวะ
แม่น โดยคลิปนี้สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะจากคลิปนี้ไปแล้วสบายดีเด้อพี่น้อง